สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับโครงการปาล์มสปริงพรีโมสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านชั้นเดียวในราคาย่อมเยานะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านแฝดชั้นเดียวของโครงการกันค่ะ บ้านแฝดชั้นเดียวแบบศุภกมล หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยถึง 100 ตารางเมตรเลยนะคะ โดยแบ่งเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มาดูภายในบ้านกันนะคะ ภายในก็มีการจัดวางพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องครัว ซึ่งออกแบบมาให้เราสามารถวางเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ มาดูห้องนอนเล็ก 2 ห้องกันค่ะ โดย 2 ห้องนี้เราจะใช้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ แต่พื้นที่ใช้สอยภายในห้องก็กว้างขวางเลยค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ โดยภายในห้องนี้มีขนาดกว้างขวางมากๆเลย และเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ สะดวกสำหรับผู้ใช้งานมากๆ หากสนใจโทรมาได้เลยค่ะ